ค่ะ มื้อนี้แอดมินก็มีโอกาสพา เอฟ ซี ทุกท่านมาติดตามความฝันของแม่บัว ซึ่งแม่บัวว่าเอาเลขสามตัวนี้มาเสี่ยง และฝันว่ามีคนอุ้มเด็กน้อยมาให้เลี้ยง และคืนต่อมาฝันอีกว่าปู่เณรได้ลาสึก หอบของอยากของกินมาให้แม่บัวกินเต็มเรือนอาญะ บ่เว้าหลายค่ะ ไปรับฟังความฝันพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบสวัสดีครับแม่บัว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ อ่ะคลิปแรกก็ฝันดีดีๆเนาะแต่ว่าได้ยินข่าวว่าฝันฝันอีกแล้วบ่บัดนี้
ฝันแล้วฝันเมื่อคืนวานนี้
ฝันฝันว่าจังได๋ในแม่บัว
เมื่อคืนวานนี่ฝันว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้จักลูกผู้ใดเอามาให้นั่งเด็กน้อยยังแดงๆอยู่
เด็กน้อยเพิ่งออก
เอา แม่นเด็กน้อยเพิ่งออกนะก็เอามานอนหงายแขนแม่บัวนี่ล่ะเอามาให้อ่าเอามันกินนมแน่เพิ่นว่า
เออ
เพิ่นว่าเอาเอามาให้เฮ็ดหยังนมก็บ่มีให้กินสิมาให้เฮ็ดหยังเอาโลดเพิ่นว่า
อืม
เอามาให้แล้วล่ะเพิ่นว่าอะเจ้าของสิไปไสล่ะก็เลยถามว่าเจ้าของนั่นอันแม่ก็สิไปเที่ยวตัวให้แม่ใหญ่เอาเพิ่นว่าจักเป็นผู้ใดก็ว่าแม่ใหญ่เอา เอาลูกนั่น
บ่แม่
แม่น
แม่สิไปเที่ยวแต่ว่าให้แม่ใหญ่เอาแม่บัวนี่เป็นแม่ใหญ่
แม่นแม่สิไปเที่ยวแม่น แม่นคือว่าแม่บัวนี่เป็นแม่ใหญ่มันจั่งซั้นนะ
โอ้ยแม่นผู้ใดน้อ
ก็
ไปนอนหน่อย
เด็กน้อยเอามาให้มาอุ้มเอาเอามาถิ่มใส่นี่ล่ะแขนนี่ล่ะเอาเอาลงเอามันกินนมในเด้อว่าซั่น
เพิ่นว่า
เออเพิ่นว่าก็เลยว่าโอ๊ยนมเจ้าของบ่มีสิเอามาให้มันกินจั่งใดมาหูดอั่นดูดนมเหี่ยวนี่บ่ว่าซั่น
อืม
เออมันกินโลดป้อนข้าวป้อนน้ำมันแหน่เพิ่นว่าสิไปเที่ยวเพิ่นว่าจักมันผู้ใดผู้สิไปเที่ยวก็บ่รู้จักฮอดคน
คนน่ะบ่ฮู้
บ่บ่รู้บ่รู้จักฮอดผู้ว่าเอามาให้บ่รู้จักฮอดผู้ไป
แต่ว่าแต่ว่าเวลาเว้าเพิ่นว่าเอาให้แม่ใหญ่เป็นคนเอาไว้
แม่นเอาให้แม่ใหญ่ให้แม่ใหญ่เอานี่ล่ะว่าซั่นเอามันกินนมในเด้อเพิ่นว่าสิไปเที่ยวไปเลาะว่าซั่นแล้วไปมันก็ใส่เสร็จเด็กน้อยนี่ใส่แพมเพิร์สอยู่
อืม
ใส่แพมเพิร์สแต่ว่าเสื้อบ่ใส่ปลาโตเบิด
อ้าวเด็กน้อยแดงๆนี่ใส่เป็นเพิด
บ่รู้คือกันมันใส่ไว้
อื
ใส่แพมเพิร์สไว้ย้านมันขี้มันเหี่ยวก็มันก็เอาให้แล้วมันก็ไปไปเที่ยวแม่บัวก็เอานอน
ม
มันก็ดิ้นแนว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 อยู่ คือมันสิจั่งใดแล้วเราก็บ่รู้แต่ว่าตกมาเมื่อคืนนี่ฝันหมาดๆคือกัน
ฝันว่าจั่งใดอีก
ฝันว่าปู่เณรเพิ่นสิก
ปู่เณร
ปู่เณรสิกว่าซั่นสิกออกมาเอื้อยพวกสิกออกมาเด้เพิ่นว่า เอาเป็นหยังคือสิกออกมาบวชอยู่ก็ได้ว่าซั่นสิกออกมาเจ้าบ่มีผู้ใดไปหาเพิ่นว่า นี่เอานี่เอาของมาให้บักหลายหนึ่งว่าซั่น ข้าวต้มขนมมันกินเด้อเจ้าเพิ่นว่า
เอาของใหม่อีก
เอาของมาให้อีก
ของมาให้อยู่บ้านนะนี่บ่
เอามาให้อยู่บ้านนี่ล่ะ
โอ้ของ
บ้านเลขที่สามสองห้านี่
แม่น
สามสองห้า
บัดนี้เพิ่นก็เอาให้แล้วเพิ่นก็เมื่อบ้านเพิ่นบ้านเก่าเพิ่นนั่นล่ะหลังเก่าน่ะ
อืม
หรือมันสิเป็นเลขตัวเก่าบ่หรือจั่งใดเราก็บ่รู้คือกันเนาะเพราะว่าเพิ่น
แต่
อืม
เอาของมาให้
คนเอาของมาให้วันเลขที่สามสองห้าเนี่ยคือวันเลขที่
แม่นบ้านของแม่บัว
ของแม่บัว
สิกแล้วเอาซะเพิ่นว่าเอานี่ขนมก็เอามาให้อะล่ะเพิ่นว่าสิกอะล่ะบ่มีผู้ใดไปหาเว้ยก็สิกตัวเพิ่นว่า
เป็นหยังคือเอิ้นปู่เณร
ปู่เณรตัวเพิ่นบวชเพิ่นบวชเพิ่นเป็นเณรก็เลยเพิ่นเอิ้นเพิ่นปู่เณร
คนอายุหลาย
คนอายุหลาย
แต่บวชยังเป็นเณร
เอ้ย ยังเป็นเณร
บ่ได้บวชพระ
บ่บ่ได้บวชพระบ่ได้บวชหยัง
โอ้ได้เอิ้นปู่เณร
เออเพิ่นนี่
แม่นก็เลยเอิ้นปู่เณรน่ะนะ
อืม
สิกออกมาแล้วเพิ่นก็เอาของมาให้บักหลายหนึ่งย่างมาก็เอ้าเอ้าเพิ่นว่ามาแล้วเด้อเพิ่นว่าเอิ้นใส่อิหยังล่ะผู้ใดล่ะมาว่าซั่นแม่บัวก็เลยออกไปเบิ่งเพิ่นแม่นปู่เณรสิกแล้วได้เอื้อยเพิ่นว่า
อืม
เอ้าเป็นหยังคือสิกว่าสิไปเอาของนำอยู่บ่ไปเอาดอกเพิ่นว่านี่เอามาให้แล้วเพิ่นว่า
<laughs> เต็มมะยะ
ของนี่เออ
เดินมาอยากมาให้ที่บ้าน
ของเต็มอะยะเลยว่าซั่น
อืม
เอา
คือเป็นนำแม่บัวเสี่ยงเลขบ่หรือมันสิเข้า
เสียงตัวใด
เที่ยงเลยเท่าไหร่
หึเก้าศูนย์สอง
เขาศูนย์สองอ๋อ
เก้าศูนย์สอง
แม่น
ก็เลยมาฝันมาไปปูนี่เอาของมาให้อยู่บ้านตอนนี้
อืม
โอ้ตัวคลิปแรกนั่นบ่ได้เสียงแม่นบ่ตัวแรกแม่นหยังก็เหรอ
บ่บ่ เก้าเจ็ดหนึ่งบ่
เก้าเจ็ดหนึ่งบ่ฮะ
โอ้
นี่ละประมาณนี้ละเนาะ
อ๋อแม่บัว
แม่น
ผู้ใดอยากรู้จักก็ลองไปเบิ่งเอาวิคลิปแรก
เพิ่น แม่บัวเพิ่น บัวเพิ่นเตียงเลข
แต่ว่าคลิปนี้เอาเอาเก้าศูนย์สองไปเสี่ยง
เก้าศูนย์สอง
แม่นเก้าศูนย์สองไปเสี่ยง
เออ ก็เลยฝันมาปูนี่เอาของมาให้ฮอดบ้านตอนนี้
ก็เลยฝันว่าปู่เณรเอาของมาให้เอาลูกน้อยได้ลูกน้อยพร้อมได้ลูกน้อยก็ได้เขาก็เอามาให้
เดี๋ยวลูกน้อง เล็กหน่อยเล็กหน่อยมาให้อีกตัวนี้
เอาเด็กน้อยมาให้อีก
ได้สองเหล่งเลยได้สองเหล่งเลย
อืมมันก็เป็นไปได้นั่นแหละเนาะ
หนึ่งเล็กหน่อยก็เล็กหนึ่ง
สิเป็น
เลขเก้าก็เลขศูนย์ก็แห้งมาแห้งในช่วงนี้เอาอีหลีเก้าศูนย์สอง
เนาะ เก้าศูนย์สองเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยง
เก้าศูนย์สองครับท่านผู้ชม
ก็เลยฝัน ก็เลยฝันอันว่าปูนี่เอาของมาให้อยู่บ้านเออมันเอาเลขไป
อืม
ฝันมันมาเมื่อคืนนี่ล่ะ
เสี่ยง
ฝันเมื่อคืนมันมาดเลย
ฝันมันมา
อืมเอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม
ก็ ก็มีแค่นั้นล่ะความฝันก็ได้บ่มีหลาย
เก้าศูนย์สองแต่ว่าคลิปแรกมันจะเป็นเก้าหนึ่งเจ็ดหรือเก้าเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะเพราะเที่ยงจำบ่ได้เนาะท่านใดอยากรู้ก็ลองเข้าไปเบิ่งเอาเป็นคลิปแรกของงวดวันที่สิบหกนี่ล่ะที่บ่เที่ยงได้ถ่ายทำของแม่บัวลงไปเนาะแต่ว่าเมื่อคืนเป็นสองคืนซ้อนที่แม่บัวเพิ่นฝันเพิ่นเอาเก้าศูนย์สองไปเสี่ยงแล้วเพิ่นก็ฝันว่ามีคนเอาเล็กน้อยมาให้ครับผมเล็กน้อยทารกเกิดใหม่เอามาให้แล้วว่าอยู่นำแม่ใหญ่เด้อสิไปเที่ยวว่าซั่นกับการแสดงคล้ายๆว่าแม่บัวเพิ่นฝันเพิ่นได้สิ่งได้ของในเล็กน้อยนะแต่เล็กน้อยแต่จริงมันน่าจะเป็นหนึ่งเด้เนาะ แต่ว่ามันมันก็มันมันอาจจะเป็นในทำนองว่าเราได้ของก็ได้เด้เนาะ
ได้ของ
มันอาจจะบ่ตีเป็นตัวเลขเนาะ
คือที่ที่มาออกที่เพิ่นออกอั่นศูนย์เก้าเห็นบ่มันเพิ่นมาย้ำ
โอ้
ว่าได้ไปเก็บเห็ดปวกกับผู้เฒ่าก็แม่นนะ
โอ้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 มันมีครั้งหนึ่งน่ะนะที่แม่บัว
แม่นเพิ่นสิมาย้ำบ่จักเพิ่นสิมาย้ำอีกบ่หรือจั่งใดก็เราก็บ่รู้
แต่ว่าเมื่อคืนมันมาดก็เป็นปู่เณร
แม่น
เป็นหยังเยินปู่เณรอย่างพอเที่ยงบอกไปแล้วครับเพิ่นบวชเพิ่นบวชตอนอายุหลายก็ต้องเป็นเณรคือเก่าครับเพราะว่าได้บ่เพิ่นบ่ได้สึกมาล่ะไปบวชพระใหม่ถึงจะบวชจะเป็นพระครับผมเนาะถึงอายุห้าสิบ
มาเป็นผู้นี่
หกสิบปีก็ตามก็ยังเอิ้นเณรคือเก่าเพราะว่าเพิ่นบวชครั้งเดียวบ่ได้บวชสองครั้งนะครับท่านผู้ชมเนาะอ่ะตัวเลขก็มีอยู่เก้าศูนย์สองตัวเดียว
แม่น
ท่านใดมักก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
ถ้า ถ้าเบิ่งอีกสุดท้าย
ถ้าเบิ่งบัดสุดท้ายห้าเพิ่นมาย้ำอีก
สุดท้ายว่าถ้าเพิ่นมาย้ำอีกก็สิเป็น
โค้งสุดท้ายเนาะ
อืม
ตัวเก่าหรือสิจั่งใดเราก็
ว่าจะเป็นเก้าเจ็ดหนึ่งหรือจะเป็นเก้าศูนย์สอง
แม่น
อืมเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวว่าเที่ยงใจมีของเฮาเขียนใส่สมุดให้พี่น้องในแคปหน้าจอได้เบิ่งเนาะครับผมเนาะเก้าศูนย์สองถ้าได้บ่มักสามตัวก็ตัดเลนเอาเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าสองสองเก้า สองศูนย์ศูนย์สองมีเท่านี้เนาะครับผมเนาะหลักกโค้งสุดท้ายเดี๋ยวว่าเที่ยงจะมาถามแม่บัวอีกว่าฝันจำตัวใดระหว่างสองชุดนี้ระหว่างเก้าเจ็ดหนึ่งกับเก้าศูนย์สองเนาะครับผมเนาะเอาไปเบิ่งตัวเลขครับแม่บัวครับขอบคุณหลายๆแม่บัวขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ที่แบ่งปันความฝันดีๆตัวเรียนให้พี่น้องเนาะครับผมเนาะ
ค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินก็จะมาสรุปตัวเลขของแม่บัวให้ได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งแม่บัวว่าเอาเลขสามตัวนี้ไปเสี่ยง แล้วฝันว่ามีคนอุ้มเด็กน้อยมาให้ ตัวเลขที่แม่บัวเอาไปเสี่ยงนั่นก็คือเก้าศูนย์สอง แล้วคืนต่อมาฝันว่าปู่เณรสึกลาสึกออกมา หอบแนวอยากแนวกินมาให้แม่บัวกินเต็มเรือน บ้านเลขที่ของแม่บัวนั่นก็คือสามสองห้าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามมารับชม ช่องไอสตาร์ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อค่ะ สุดท้ายแอดมินมีของดีมาฝาก สีเผิงน้องช้าง ไปรับฟังพุทธคุณกับปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู่วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าถ้ามาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรืองกะพอปู่ยังมีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้ง่าช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด นะวัดกุดคูน
อืม
ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา